ใบที่หนึ่งอุปมาชะตาชีวิต ดังอาทิตย์แรกอุทัยไขแสงสี จะพลิกฟื้นสร้างทุกข์สุขมากมี โชคคงดีเสริมสร้างทางมงคล อุปสรรคชะงักงานการตกต่ำ จะเริ่มดำเนินดีมีมรรคผล ญาติมิตรที่เหินห่างเลิกร้างตน น้อมกมลหันหน้าสามัคคี ถามไข้หนักจักหาย คลายโรคสิ้น เรื่องราคินสมโอราอย่าเศร้าสี จะหมุนเวียนแก้ไขไปด้วยดี ศัตรูมีกลับเป็นมิตรหมดพิษภัย ผู้ใหญ่จะอุ้มชูกอบกู้หน้า ถามถึงคู่เสน่หาอย่าสงสัย อย่างซื่อตรงเที่ยงแท้มิแปรใจ ท่านเสี่ยงได้ใบนี้โชคดีเอ่ยใบที่สองเสี่ยงทายลายลิขิต เรื่องคู่ชิดชมหวังอย่างขัดข้อง อย่าใจเร็วด่วนได้ต้องไตร่ตรอง เข้าทำนองช้าช้าได้พระงาม ลาภทางไกลใครบอกกลับกรอกแน่ ไม่เที่ยงแท้ยับยั้งฟังคนห้าม เรื่องลูกหนี้เสียท่าอย่าไปตาม เกิดถ้อยความควรสู้คู่คดี อิฐผู้ใหญ่ช่วยชูชุบอุปถัมภ์ ให้เป็นหลักชักนำจำเริญสี อย่ามักง่ายหูเบามัวเมามี จะเสียทีเสียชื่ออื้อฉาวไป ทำสิ่งไรให้ถือซื่อสัตย์จิต อย่ามัวคิดโฉดเขลาเอาแต่ได้ ฟังผู้รู้เกิดก่อนท่านสอนใจ ควรแก้ไขภายหน้าผาสุกเอ่ย ใบที่สามเสี่ยงชะตาหาดับร้อน อย่าอาวรณ์อ่อนใจไม่ควรที่ อย่าโมโหหุนหันนั้นไม่ดี จบเสียทีทุกซ้ำทำลายตน อย่าประมาทพลาดพลั้งจงยั้งคิด ธุรกิจพินิจครองผุดผ่องผล ถามหนี้สินหนักใจให้ทุกทน จะผ่านพ้นไม่ช้าอย่าปรารม ห้ามกระทำสิ่งเสี่ยงเลี่ยงกฎหมาย จะเสียหายอับโฉลกโชคไม่สม ระวังถ้อยร้อยความตามระดม อย่านิยมสมสู่พวกหมู่มาร อย่าละโมบโลภทยานเกินการคิด ขืนหลงผิดไม่เห็นเป็นแก่นสาร จงเจียมตัวเจียมใจห่างภัยพาล อีกไม่นานสิ้นทุกข์ศพสุขเอ่ย ใบที่สี่มีสาระอนุสรณ์ พึงสังวรเกิดความถามปรึกษา ผูกนิยมไมตรีผู้ปรีชา งานข้างหน้าสมประสงค์จำนงใน ถามหาลาภว่าดีไม่มีอับ คนต้อนรับนับหน้าอัจฉาใส มวลอามิตรอิจฉาอย่าร้อนใจ เหมือนส่งให้ใบบุญหนุนจำเริญ จงครองสัตว์กตัญญูอยู่เป็นนิจ พร้อมผูกมิตรสัมพันธ์สรรเสริญ เสียสละให้เขาเราดำเนิน ไม่ขัดเขินสังคมชมมากมี เหมือนยามแรกอรุณหนุนบรรจบ ได้ประสบสุริยาผ่องราศี เจิดแจ่มแจ้งจะรัดจ้าทั่วทราตรี ผลความดีจะสนองสมปองเอ่ย ใบที่ห้าว่าบุญหนุนศักดิ์ศรี บุญเก่ามีสร้างไว้ให้สมผล แม้เกิดต่ำเผ่าประยูรตระกูลตน ก็จะดลสูงส่งดำรงดี ถามหาคู่ชูชิดพิสมัย จะสมใจเชิดหน้าชูราศี ถามหาลาภทางไกลไปคงมี งานหน้าที่ราบรื่นชื่นชีวัน โครงการใหม่จะสำเร็จเสร็จสมหมาย จะค้าขายหุ้นส่วนควรจัดสรร ถามพวกพ้องบริวารงานสำคัญ จะสัมพันธ์ร่วมนิยมสมใจเรา อย่าแข่งบุญอำนาจวาสนา ใครเกินหน้าความดีช่างทีเขา ควรสร้างแต่กุศลงามตามเป็นเงา เฉิดเฉลาศพโฉลกโชคชัยเอ่ย ใบที่หกยกชะตาว่าเฉิดฉาย ที่มองหมายอภิรมย์สมประสงค์ รักษาสัจจะไว้ให้มั่นคง อย่าด่วนปรงเปลี่ยนใจไม่เสียงาน ถึงโอกาสใช้วิชาหาความรู้ จะเชิดชูตัวเด่นเป็นหลักฐาน ท่านผู้ใหญ่จะช่วยอำนวยการ เสริมประสานส่งให้ได้เด่นดี ระมัดปากระวังคำจำเอาไว้ จึงจะไม่เสียหน้าเสื่อมราศี ลาภทางไกลราบรื่นชื่นชีวี แต่จะมีคนจรทำร้อนใจ ถามเจ็บไข้จะหายคลายทุกข์ทน ระวังคนพึ่งพาขออาศัย ถามคนรักครองคู่อยู่มิไกล สมฤทัยปรารถนาไม่ช้าเอ่ย ใบที่เจ็ดแจ้งว่าชะตาอับ จะอาภัพรับทุกข์ศพคุกเข็น จะกอบการงานใดให้ลำเค็ญ อย่าได้เห็นแก่ได้เป็นภัยตน ต่อไปมีหนทางสร้างก้าวหน้า เข้าตำราชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน จงสังวรยับยั้งช่างกมล เคยทุกทนเจ็บแล้วจำเป็นตำรา ถามถึงคู่ชูชมสมสมัย ยังห่างไกลมิสมมาตรปรารถนา ถามถึงลาภทางไกลไม่ใครครา ระวังคนอิจฉาพาร้อนใจ มันทำบุญทำทานการกุศล จะส่งผลคุ้มครองจิตผ่องใส จะมีผู้อุปถัมภ์นำโชคชัย เป็นหวังได้ภายหน้าผาสุกเอ่ย ใบที่แปด ประกาศสิทธิ์ลิขิตซ้ำ มิตรชั่วนำให้ชีวิตผิดวิถี อบายมุขคลุกเคล้าเผาชีวี จะเสียทีย่อยยับอับอายคน เรื่องความชั่วอย่าหลงจงยั้งจิต เปลี่ยนชีวิตเถิดนาจะเกิดผล จงภาคเพียรใช้วิชาชูหน้าตน จะมีชนอุปถัมภ์บำรุงดี ถามถึงหญิงคนรักยังหนักจิต เคยใกล้ชิดร้างราหันหน้าหนี ถามถึงลาภจรไกลยังไม่มี ขณะนี้พอยังประทังตน อีกไม่ช้าสิ้นทุกข์ศพสุขสี เพราะเพียรดีมั่นคงจักส่งผล จะหมดความอาภัพไม่อับจน กลายเป็นคนมั่งมีสีสุขเอ่ย ใบที่เก้าเข้าตำราชะตาผล เกิดมงคลพร้อมพรักเป็นหลักฐาน ความดีซึ่งสร้างไว้ไม่เสียการ ถามญาติมิตรบริวารร่วมงานดี ถามโรคภัยจะหายสบายจิต มวลอมิตรคิดร้ายกลับพ่ายหนี ถามถึงบุตรในท้องผ่องโสภี สมเป็นที่สืบวงพงปรีชา ถามทรัพย์สินสูญไปได้คืนกลับ โชคกระชับหลายชั้นสุขหันษา เรื่องตกลงสำคัญข้อสัญญา หรือขายค้ามีผลมงคลชัย อีกคู่รักสมัครนิยมสมหมายมาศ มิคราคราดเหินห่างไปทางไหน การงานมีอุปสรรคหนักหรือไทย จะผ่านได้สำเร็จผล สมเจตเอ่ย ใบที่สิบอุปสรรคที่ดักหน้า ควรรอช้าไปอีกหน่อยค่อยเบาจิต จะพูดจาสิ่งใดให้ยั้งคิด ด้วยแรงฤทธิ์คนอิจฉาพาเสียการ ถามสิ่งของที่หายอย่าหมายหา ถามขายค้าทางไกลไร้แก่นสาร อย่าใจเร็วระวังฟังทัดทาน จะกอบการงานใดตรองให้ดี ต้องลำบากไปก่อนอย่าร้อนจิต จะได้มิตรอุปถัมภ์จำเริญศรี ถามหาคู่ชู้ชมสมวจี ถามบุตรที่ในครันนั้นเพลิดพราย ผู้ใหญ่ที่เคืองข้องเคยปองโทษ กลับจะโปรดประโยชน์ให้สมใจหมาย ที่ทุกข์ร้อนชุลมุนอยู่วุ่นวาย จะกลับกลายหายทุกข์ สบสุขเอ่ย ใบที่สิบเอ็ด เจตนาไปหาลาภ เป็นที่ปราบปลื้มสมอารมณ์หมาย ถามถึงความป่วยไข้ยังไม่คลาย ข้าวของหายคืนสมอารมณ์ปอง บุตรในท้องที่เกิดนั้นเป็นบัณฑิต หากจะคิดค้าขายไม่ง่ายคล่อง โชคทางนี้ดูไปไม่สมปอง ถามคู่ครองยังไม่สมนิยมจิน ระวังเพื่อนคนพาลสันดานชั่ว ขืนพันพัวทรัพย์ทลายวอดวายสิ้น ระมัดปากระวังคำทำราคิน เรื่องหนี้สินปีนต่อจะก่อภัย ถามถึงมวลญาติวงเผ่าพงษา อยู่ห่างไกลเยี่ยมหาพาสดใส พร้อมทั้งข่าวคราวดีมีโชคชัย จะแก้ไขสรรพทุกข์ สบสุขเอ่ย ใบที่สิบสอง แม้นมองหมาย ถูกทำลายด้วยศัตรูคู่ริษยา งานจะได้กลับแชเชือนเลื่อนเวลา ข่าวดีมาวิบัติผิดผันไป อย่าวิวาทปากเสียงข้างเคียงบ้าน จะร้าวรานรุกรามเกิดความใหญ่ ถามเจ็บป่วยจะหายสบายใจ เดินทางไกลไม่ดีจะมีพราน ถามถึงเรื่องธุรกิจอย่าคิดค้า เดินบ่ายหน้าจะเป็นหนี้บอกชี้ขาน ถามคนรักไม่ควรด่วนแต่งงาน ไม่ถึงการได้โฉลกโชคมงคล เปรียบราหู สู่สมอมจันเจ้า ครั้งรับเงาฟ้าแจ้งทั่วแห่งคน จวบวาสนาโชคช่วยอำนวยตน ให้เกิดผลอิ่มอาบลาภยศเอ่ย ใบที่สิบสามไม่งามงด สิ่งกำหนดกลับพลาดที่มาดหมาย ถามคนรักเลิกร้างไปห่างกาย ถามเจ็บป่วยถึงจะหายหลายเวลา หมายบุตรชายกลายเช่นเป็นบุตรหญิง ลาภเกิดจริงแปรไปไม่เป็นท่า ผู้ใหญ่เคยอุปถัมภ์ค้ำจุนมา กลับแปลหน้ารังเกียจเดียดฉันไป ผู้น้อยเคยเคารพน้อมนบนอบ กลับโต้ตอบยโสพาโลได้ แม้ญาติมิตรเมินมองขุ่นข้องใจ ทั้งคนนอกคนในไม่ดูดี แต่ภายหน้าความรู้ช่วยชูผล อำนวยตนดลชโรคโชคผ่องสี ที่ทุกทับกลับฟื้นชื่นชีวี โชคลาภมีอุดมสมบูรณ์เอ่ย ใบที่สิบสี่ชี้ปลอดโปร่ง ดำริโครงการดีมีมรรคผล ด้วยปัญญาชูช่วยอำนวยตน ตำแหน่งคนที่ปรึกษาปรีชาชาญ ปฏิภาณการพูดพิสูจน์ฉลาด ด้วยสามารถปลุกนิยมสมหลักฐาน จะก้าวหน้าด้วยดีวิธีการ บริวารพรั่งพร้อมประนอมใจ ถามเรื่องคู่ชูชมพิรมรัก จะเสริมศักดิ์ชีวิตจิตสดใส ถามเดินทางต่างเขตประเทศไกล จะพ้นภัยผ่านพิบัติสวัสดี มันทำบุญสุนทานการกุศล มิ่งมงคลหนุนเลิศประเสริฐศรี ผู้เป็นใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนมี ชั่วชีวีสุขสารเบิกบานเอ่ย ใบที่สิบห้าว่าไว้ในอักษร อย่าอาวรณ์ร้อนใจไปเลยท่าน จะมีผู้อุปถัมภ์สุขสำราญ บุญบันดาลโชคช่วยอำนวยทวี ถามถึงคู่ชูชมพิรมชิด จะสมจิตปรารถนามารสี ถ้าถามถึงถ้อยความตามคดี เป็นต้องมีชัยชนะทุกประการ แม้มุ่งเดินทางไกลไปหาลาภ จะอิ่มอาบโภคามหาศาล จักรุรอดปลอดโปร่งในโครงการ สมที่ตั้งปณิธานงานดำรง ระวังแต่บริวารประสานกิจ จะพลั้งคิดผิดคาดพลาดประสงค์ แต่แก้ไขได้สำเร็จสมเจตจง ท่านเสี่ยงตรงใบนี้โชคดีเอ่ย